พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ประดิษฐานณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เป็นพระบรมรูปประทับนั่งบนพระที่นั่งกงขนาดหนึ่งเท่าครึ่งของพระองค์จริง รองรับด้วยแท่นฐานหินอ่อนสองชั้น สองข้างพระที่นั่งประดับพานพุ่มสักการะ ด้านหลังเป็นฉากรูปพระวิมานอันเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์และพระราชลัญจกรประจำพระองค์ พื้นฉากเป็นหินอ่อนเรียบโดยฉากด้านหลังจารึกพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ พระบรมราชานุสาวรีย์นี้ประดิษฐานในที่สาธารณะในบริเวณที่ทัศนียภาพเบื้องหลังคือโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหารโบราณสถานสำคัญของชาติที่เหลือเพียงแห่งเดียวในโลก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย